สวัสดีจ้า วันนี้บอสตู่จะมารีวิวในการซื้อนะคะ ผลไม้ใน Happy Fruity วันนี้บอสตู่จะพามาไปปลูกทุเรียนจ้า เออ ปลูกกล้วยนะคะ ปลูกส้มปลูกแอปเปิลกันมาเยอะละ วันนี้เราไปปลูกทุเรียนกันนะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมีนะคะ voucher อ่า ทางด้านนี้นะคะ นี่มี voucher ตรงนี้ให้ เกิน หกพัน บาทก่อน เพราะว่าวันนี้ทุเรียนที่เราจะไปปลูกมันมีราคา หกพัน บาท ปลูกกล้วย ปลูกส้ม ปลูกแอปเปิลกันมาเยอะละ วันนี้ไปปลูกทุเรียนนะคะ เมื่อเราซื้อ voucher นะคะ เข้าทางด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำให้เงินทาง voucher ตรงนี้ ครบ หกพัน แล้ว เราไปปลูกทุเรียนกัน อ่ะ ไปค่ะ ก่อนอื่นเราไปกดที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างเพื่อไปที่แบนเนอร์นะคะ สินตะกร้าสินค้าอยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้กดจิ้มลงไปนะคะ แล้วไปที่แบนเนอร์ Happy Fruity ค่ะ ไปค่ะ Happy Fruity อ่า นะคะ มาละ เนี่ย Happy Fruity ตัวนี้นะคะ ให้เรานะคะ จิ้มไปที่ Happy Fruity ตรงนี้เลยจ้ะ อ่า จิ้มไปปุ๊บ เขาจะมีเมล็ดพันธุ์ให้เราเลือก เห็นไหมคะ เมล็ดพันธุ์มีทั้งกล้วยนะคะส้มตุปลูกไปแล้วนะคะ แอปเปิลปลูกไปแล้ว วันนี้คือทุเรียนจ้ะ วันนี้บอสตู่จะมาปลูกทุเรียน เออ นะคะ ไปค่ะ ไปปลูกกันนะ มีเงินตรงนี้ครบเรียบร้อยแล้ว หกพัน บาทนะคะ แล้วทุเรียนอันนี้นะคะ ก็ หกพัน พอจะซื้อละนะคะ วิธีการให้เราจิ้มไปที่ผลทุเรียนเลยจ้ะทุกคน แบบนี้ อ่า เดี๋ยวจิ้มไปที่ผลทุเรียน เขาถามว่านะคะ ยืนยัน อ่า แคปหน้าจอนิดนึง ยืนยันการซื้อทุเรียนราคา หกพัน เนี่ย ยืนยันการซื้อทุเรียน หกพัน ใช่ไหม เออ ใช่ไหม ใช่สิคะ อยากมีรายได้เนาะ อ่ะ ตู่จะไปตอบตกลงเลยนะคะ ตกลงยืนยัน อ่า ปลูกเรียบร้อยจ้ะทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้ะ ส่วนทุเรียนของบอสตู่เกิดเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ทุกคนง่ายไหมคะ แค่เข้ามาที่แบนเนอร์นะคะ แล้วก็จิ้มไปที่ผลไม้ที่เราต้องการจะปลูกนะคะ นี่ทุกคนเงินหายไปแล้ว หกพัน เห็นไหมคะ เงินหายไปแล้ว หกพัน จาก voucher กลายมาเป็น ต้นทุเรียนแทน กลายมาเป็นต้นทุเรียนแบบนี้แทนนะคะ อ่ะ ทุเรียนหนึ่งต้นมีทั้งหมดกี่ผล อ่า นะคะ ทุเรียนหนึ่งต้นมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้เราปลูกทุเรียนด้วย voucher หกพัน บาท มีทุเรียนงอกมาทั้งหมด หก ผลนะคะ อ่า ดูด้านล่างนะคะ แต่เดี๋ยวตอนเวลาเราขายนะคะ หกพัน บาทเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเรา ถ้าสมมติว่าตู่นะคะ ไปชวนคนมาปลูกทุเรียนได้หนึ่งคนนะคะ ตู่จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งผลตรงนี้ ตู่จะได้ทั้งหมด สามพัน บาท ว้าวไหมทุกคน เออ ว้าวไหมนะ ได้ สามพัน บาทอะ ถ้าตู่ชวนคนที่สองมาอีก เขามาปลูกปุ๊บ ตู่จะขายทุเรียนได้หนึ่งผล เพราะฉะนั้นตู่จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตู่จะได้อีก สามพัน บาท แบบนี้ แบบนี้ อ่า นะคะ ได้ สามพัน บาท หลังจากนั้นนะคะ คนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ คนที่หนึ่งคนเนี้ย เขาไปชวนคนมาปลูก คนที่สองคนนี้เขาก็ไปชวนคนมาปลูก ทันทีที่เขาไปชวนคนมาปลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้ แต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันจะทำให้ตู่ขายทุเรียนได้อีกสองผลแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตู่ก็จะได้เงินนะคะ เพิ่มอีกตรงนี้ สามพัน นะคะ อ่า ตรงนี้อีก สามพัน แบบนี้นะคะ อ่า แล้วถ้าคนที่สองคนนี้เขาไปชวนคนมาปลูกอีกสองคนเหมือนกันกับเรา กติกาบอกว่าปลูกแล้วให้ชวนสองคนมาปลูกใช่ไหมคะ คนนี้ค่ะ อ่า คนนี้ค่ะ เขาก็ไปชวนเพื่อนเขาสองคนมาปลูกทุเรียนเหมือนเขา เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปชวนคนมาปลูกทุเรียนเหมือนเขาปุ๊บนะคะ ทันทีที่เขาปลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเขาจะได้นะคะ แต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะวิ่งขึ้นตู่ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ตู่ขายทุเรียนได้อีกนะคะ ทั้งหมดอีกสองผล สองผลนะ หนึ่งผลก็ สามพัน ถูกไหมคะ ผลนี้ก็ได้อีก สามพัน เบ็ดเสร็จแล้ว ตู่ขายทุเรียนต้นนี้ได้ทั้งหมด หก ผล อ่า นะคะ ทั้งหมดตู่จะขายทุเรียนต้นนี้ได้ทั้งหมด หก ผล เป็นเงินนะคะ ผลละ สามพัน หก สาม เป็นเท่าไหร่คะ หก สามสิบแปด นะคะ ถูกต้องไหม หก สามสิบแปด เป็นเงินทั้งหมด หมื่นแปดพัน บาท ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สาม สิบแปด เป็น หมื่นแปด หมื่นแปด ในที่นี้นะคะ จะถูกหักอัตโนมัติไป หกพัน บาท เพื่อไปสำรองขึ้นทุเรียนต้นที่สอง ตู่จะเหลือกำไรก็คือเงินช้อปปิ้งฟรีในนี้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จากทุเรียนหนึ่งต้น เอาไหมทุกคน แล้วเนี่ย หกพัน บาทมันขึ้นต้นที่สองอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นตู่ยังมีสิทธิ์ขายต้นสอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้ตลอดชีวิต ทุเรียนหนึ่งต้นจะทำให้ตู่มีเงินช้อปปิ้งฟรีเกิดขึ้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แบบนี้จากเงินลงทุน หกพัน บาทในการปลูกทุเรียน แต่วันนี้นะคะ ใครที่สนใจปลูกทุเรียน ตู่ไม่ได้แนะนำให้มาปลูกทุเรียนเลยนะ ตู่แนะนำให้เริ่มต้นนะคะ จากการปลูกกล้วยสามร้อย เมื่อเรามีกำไรจากการปลูกกล้วยสามร้อย ครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่ ให้เอาเงินเดือน หนึ่งพัน นั้นไปซื้อส้มต่อ เมื่อเราปลูกส้มปุ๊บนะคะ ส้มปลูก หนึ่งพัน ขายผลละห้าร้อย ห้า หก สามสิบ เราจะเหลือกำไรเน็ตๆละ สองพัน บาท เพราะว่าอีก หนึ่งพัน มันจะการไปปลูกต้นส้มต้นที่สอง ถูกไหมคะ เราจะมีกำไร สองพัน เพราะฉะนั้น สองพัน สะสมไป เมื่อครบ สามพัน เมื่อไหร่ เราไปกดปลูกแอปเปิลต่อ แอปเปิล สามพัน ขายผลละ พันห้า เพราะฉะนั้นเราขายหกผลเนี่ย เราจะมีกำไรจากการปลูกแอปเปิลอะ เท่าไหร่อะคะ ก็ พันห้า คูณหก เนาะ อะคูณเข้าไปนะคะ พอมันครบปุ๊บเนี่ย เราก็พอ หกพัน แล้วเราก็ตอนเนี้ย ทุเรียนต้นนี้ตู่เนี่ยค่ะ ที่ตู่ปลูกเนี่ย ตู่ไม่ได้เติม voucher เข้าไปนะจ๊ะทุกคน ตู่สะสมมาจากกล้วยส้มแอปเปิล พอมันมีเงินครบ หกพัน ตู่ไปกดปลูกทุเรียน แต่คราวเนี้ย อะไรมันเกิดขึ้นรู้ไหมทุกคน มันเกิดสวนผลไม้ของตู่เริ่มต้นจาก สามร้อย แต่ตู่มีผลไม้ครบทุกชนิด ไม่ว่าใครมาปลูกกล้วยตู่ขายได้ จะเป็นลูกหลานเหลนก็ช่าง มันจะมาขึ้นต้นสองต้นสามต้นสี่อัตโนมัติ แล้วคนที่มาซื้อส้มตัวต่อจากตู่ก็คือคนที่มีรายได้จากกล้วยแล้วเขาไปปลูกส้ม เขาก็จะมาซื้อส้มต่อจากตู่ คนที่มีรายได้จากส้มไปปลูกแอปเปิล เขาก็จะมาซื้อแอปเปิลต่อจากตู่ ซื้อทุเรียนต่อจากตู่ เพราะฉะนั้นในอนาคตทุกคนจะมีสวนผลไม้แบบนี้ครบเหมือนกันหมด มันจึงทำให้ทุกคนจะมีรายได้ซ้ำๆวนๆแบบนี้ตลอดชีวิต จากการลงทุนแค่สามร้อย เอาไหมคะทุกคน ใครเอานะคะ ไปขอลิงก์สมัครจากคนที่ติด แฮชแท็ก หนึ่งหกแปด กุนซือศิวิไลนะคะ แล้วโหลดแอปเข้ามาซื้อกล้วยปลูกเลย ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตอนเที่ยงนะคะ เราจะมีการสอนการปลูกผลไม้ วันนี้เริ่มต้นจากกล้วยง่ายๆไปก่อนนะคะทุกคน เอาง่ายๆจากกล้วยไปก่อน มันก็ทำให้รายได้เราวิ่งเข้าไม่หยุดแล้วค่ะ อ่ะ ตู่พาไปดูรายได้จากกล้วยนะคะ อ่ะ อันนี้ทุเรียนตู่เพิ่งปลูกมาเลยยังไม่ได้ขายนะคะ อ่ะ อันนี้แอปเปิลนะคะ อ่ะ แอปเปิลก็ยังไม่ได้ขายเพราะเพิ่งปลูกไปเหมือนกันนะคะ อ่ะ อ่า ส้ม โอ้ ไม่ได้เข้ามาดูตัวเอง ส้มขายไปห้าผลแล้วว่า เนี่ย กำไรมาแล้ว สองพัน ไม่ได้เข้าไปดูเลยมายังไงวะเนี่ย ปลูกไว้ทิ้งๆไว้ค่ะทุกคนไม่ได้ไปทำอะไรมันเนาะเดี๋ยวระบบมันขายให้เนี่ย เห็นไหมคะ ขายไปแล้วห้าผลได้กำได้เงินมาทั้งหมด สองพันห้าร้อย เห็นไหมคะห้าคูณห้าเป็น สองพันห้าร้อย น่ะเป็น สองพันห้าร้อย นะคะห้าคูณห้าเป็น สองพันห้าร้อย แล้วนะแต่นะคะเนี่ยเป็น สองพันห้าร้อย แต่ตอนนี้ระบบกำลังกันไว้ห้าร้อยแล้วนะ ให้กำไรไว้ สองพัน เดี๋ยวพอขายได้หกผลปุ๊บนะคะมันจะเป็นเงิน สามพัน พอครบ สามพัน ปุ๊บนะคะ เขาจะเอาเงินนะคะเอาเงินตรงนี้นะเอาเงินที่กันไว้นะคะเนี่ยตรงเนี้ย พอปลูกขายได้หกผลปุ๊บตรงเนี้ยจะกลายเป็น หนึ่งพัน เอามาขึ้นต้นที่สองแบบอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราจะมีกำไรนะคะกำเนี่ยคือกำไร เอาไปช้อปปิ้ง กำไรตัวนี้เอาไปต่อยอดรวมไปซื้อแอปเปิลได้ แบบนี้ เห็นไหมคะง่ายๆเลยนะคะอ่ะไปดูสวนกล้วยไปไม่ถึงสวนกล้วยแล้วเมื่อกี้อ่ะนี่สวนกล้วยของตู่จ้าทุกคนเห็นไหม ตู่เริ่มต้นจากสามร้อยทุกคนดูกำไร กำไรมันมาแล้วเนี่ยหกสี่ยี่สิบสี่กำไรแท้ๆไปแล้ว สองพันสี่ร้อย แล้วที่สำคัญขึ้นต้นที่ห้าให้อัตโนมัติแล้วจ้ะต้นที่ห้าเดี๋ยวถ้าใครมาปลูกอีกปุ๊บเนี่ยคนที่อยู่ข้างล่างๆลงไปที่สมัครต่อมาก็จากลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยค่ะเขาปลูกปุ๊บเขาก็จะมาดึงกล้วยของตู่ลงไปทีละหวีละหวีละหวีขายหมดหกหวีเมื่อไหร่มันก็ขึ้นต้นต่อไปแบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ยเอาไหมเนี่ยโอ้ยสุดยอดเนี่ยค่ะ อืม ง่ายมาก ใครทำออนไลน์ไม่เป็นก็ทำได้แค่คลิกเดียวคลิก to earn เลยจ้ะ เอ็น เอฟ ที กล้วยดิจิตอลที่ศิวิไลมอค่ะเริ่มต้นจากกล้วยนะทุกคนที่รักเออนะคะตอนนี้ขึ้นต้นใหม่ละ ง่ายที่สุดเลยเห็นไหมคะขึ้นต้นที่ห้าแล้วสำหรับกล้วย ส้มมากำลังขาย แอปเปิลปลูกแล้วยังไม่ได้ขายนะคะตอนนี้ทุเรียนเพิ่งปลูกแบบนี้จัดค่ะ ใครจะจัดแบบนี้อยากมีรายได้แบบนี้นะจ๊ะทุกคน ไปขอลิงก์สมัครจากคนที่ติดแฮชแท็กหนึ่งหกแปดกุนซือศิวิไลนะจ๊ะแล้วก็ซื้อ voucher ปลูกเลยแล้วทักขอเข้ากลุ่มเพื่อเรียนรู้ด้วยอ่ะทุกคนมาต่ออีกนิดนึงไหนๆก็มาละทุกคนสังเกตไหม มีเงินนี่ด้วยอ่ะ เงินครั้งแรกที่เราปลูกสวนผลไม้มันเข้าทาง voucher คืออันนี้ถูกไหมเนี่ย จากกำไรจากการปลูกผลไม้เข้านี่หมดเลยนะคะเงินตรงนี้ก็เอาไปช้อปปิ้งสินค้าในแอป อ่านะคะแต่ทันทีที่เราชวนคนมาปลูกผลไม้นะคะเขาจะต้องเติมเงินเข้า voucher ทันทีที่คนที่เราส่งลิงก์ให้เขาเติมเงินเข้า voucher ปุ๊บเราจะได้เงินเข้าทาง pocket เป็นค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเติมสามร้อยซื้อกล้วยเราจะได้ตรงนี้นะคะตรงนี้นะเราจะได้ตรงนี้สามสิบบาท แบบนี้นอกจากขายกล้วยได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วนะ เราได้ตรงนี้สามสิบบาทเป็นค่าแนะนำแล้วทุกคนที่มาต่อจากเรานะคะ เขาจะมาอยู่ในผังทีมเรานะคะ เขาจะอยู่ในผังทีมนี้ สิ้นเดือนเราได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้แบบไม่รู้จบ ใครเข้าใจมีไม่มีใครไม่อยากทำจริงๆค่ะ ถ้าคุณเข้าใจ คุณจะไม่ปฏิเสธเลย ยิ่งรู้ยิ่งเข้าใจยิ่งหลงรักศิวิไลค่ะ ทุกการเติม voucher เข้ามาไม่มีใครเอาเงินของคุณไป แม้กระทั่งคุณกดซื้อ voucher เข้ามานะคะ แค่สามร้อยบาทเนี่ย คุณกดซื้อมาปุ๊บนะคะ เงินก็เข้าตรงนี้สามร้อยสามบาท ได้ทันทีสามบาทคือ top up คนแนะนำได้ตรงนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตู่ถามนะ สามร้อยคุณยังอยู่ไหม สามร้อยคุณยังอยู่ตรงนี้บวกอีกสามบาท แล้วคุณจะไปทำอะไรล่ะ จะไปปลูกสวนไม้ไปซื้อของกินของใช้ก็ได้เลย ไม่มีใครเอาเงินของคุณไป แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนแนะนำได้ตรงนี้ เขาก็ไม่ได้เอาเงินของคุณ เขาเอามาจากค่า จี พี สินค้า ทุกคนที่ซื้อกินซื้อใช้ในนี้ หรือแม้กระทั่งปลูกผลไม้สุดท้ายปลายทาง มันจะกลับไปที่ค่า จี พี สินค้า ทุกครั้งที่มีการกดซื้อสินค้าในตะกร้าสินค้า เจ้าของสินค้านะคะ เขาจะโดนหักค่า จี พี สามสิบห้า ไว้นะคะ เขาจะโดนหักค่า จี พี สามสิบห้า นะคะ G นี่คือรายได้ ค่า จี พี สามสิบห้า เจ้าของสินค้าก็คือผู้ประกอบการจะโดนหัก แต่ จี พี สามสิบห้า ในนี้นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทเอาไปพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ ส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอากลับมาให้พวกเราทุกคน คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไหนทุกคนดูง่ายๆนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งธงไว้ ยี่สิบห้า เลยนะ อ่ะ ตั้งธงไว้ที่ ยี่สิบห้า นี่คือที่บริษัทแบ่งไว้ให้ จี พี ยี่สิบห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณได้ตั้งแต่ตอนที่คุณเติมเงินเข้ามาปุ๊บได้ปั๊บ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนที่แนะนำคุณจะได้ทันทีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเงิน top up เข้าทางนี้ของคนแนะนำ ถูกไหมคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วพอเราเข้ามาปุ๊บ เราจะมาอยู่ในผังทีมก็คือทีมโบนัส คือโครงข่ายผู้บริโภคนั่นเอง เราจะได้เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบ ชั้นลึกนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า นะคะ แล้วถ้าเราไปแนะนำร้านค้ามาขายสินค้าในนี้ เราจะได้ค่าแนะนำร้านค้าอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใครชวนใครได้ค่ะ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วใครมียอดการช้อปปิ้ง การทำอะไรก็ช่างในนี้ มีการเติม voucher เข้าไปส่วนตัวครบ หนึ่งหมื่น บาทสะสมได้นะคะ ตลอดชีวิตสะสมได้เลยนะคะ ครบ หนึ่งหมื่น บาทเมื่อไหร่ แล้วมีการคุณมีการชวนคนมาใช้แอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะปลูกสวนผลไม้หรือซื้อกินซื้อใช้ก็แล้วแต่ ที่เป็น จี หนึ่ง ที่เป็นลิงก์ตรงของเรา ครบแค่ ห้าหมื่น บาท คุณได้ ออเซลบริษัทนะคะ ส่วนแบ่งการตลาด หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดบริษัท ทั้งหมด หารเท่าๆกันได้แล้วได้เลยไม่เอาคืนไม่ต้องรักษายอดโดยที่คุณจะต้องทำยอดเท่านี้ให้ได้ทุกเดือนคุณถึงจะได้ไม่ใช่ คุณได้ All Star อ่ะเขาเรียก one star ได้ All Sale แล้ว คุณรับตลอดชีวิตคุณไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้ว คุณก็ส่งต่อให้เป็นมรดกลูกหลานได้ด้วยอ่ะเบ็ดเสร็จรวมนะคะ รวมนะหนึ่ง สิบเป็นสิบเอ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองบวกอีกสามเป็นยี่สิบห้าอ่ะครบไหมคะ ยี่สิบห้า จี พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สามสิบห้า โปร่งใสไหมจ๊ะทุกคน ใครเติมเงินมาทำอะไรก็ช่างสุดท้ายปลายทางคุณจะต้องเอาเงินหรือ voucher ไปซื้อสินค้า แล้วเมื่อคุณไปซื้อสินค้าปุ๊บนะคะ ร้านค้าถูกหักค่าใช้แพลตฟอร์มที่เรียกค่า จี พี สามสิบห้า เอาวน loop กลับมาให้คนที่ซื้อกินซื้อใช้หรือว่าเติมเงินเข้ามา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเขามีรายได้จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้ของเขานะคะ จะเข้าทางนี้ รายได้ของเขาจะวิ่งเข้าทาง Pocket แล้วเมื่อเข้าทาง Pocket เขาจะโดนหักอัตโนมัติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกินเดือนละ สองพัน อย่างน้อยเขารักษายอดก็คือเดือนละแค่ สองร้อย สองร้อย เนี่ยค่ะ สองร้อย จาก Pocket จะถูกหักมาทาง Voucher เดือนละ สองร้อย บาท หักมาแล้วบริษัทเอาไปไหนไหม ไม่ได้เอาไป สองร้อย เข้าทาง Pocket อ่า Pocket หักมาทาง Voucher สองร้อย Voucher เอาไปทำอะไร Voucher ก็เอากลับไปซื้อสินค้าในแอป พอเอามันไปซื้อสินค้าในแอป หรือเอาไปเล่นเกม สุดท้ายปลายทางพอมีการกดสินค้ากดซื้อปุ๊บนะคะ ร้านค้าก็จะโดนหัก สามสิบห้า ยี่สิบห้า ก็เอากลับมาให้พวกเรา ยี่สิบห้า ก็กลับมาให้พวกเรา พอพวกเรามีรายได้ก็โดนหักอัตโนมัติอีกกลับมาอยู่ทาง voucher พอมีเงินทาง voucher คุณก็เอามาซื้อกินซื้อใช้ในแอป เมื่อซื้อกินซื้อใช้ในแอป ร้านค้าโดนหัก สามสิบห้า ยี่สิบห้า นะ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ ยี่สิบห้า ก็กลับมาให้พวกเราแบบนี้ในสัดส่วนนี้ พอคุณมีรายได้ทาง Pocket คุณก็โดนหักอัตโนมัติ กลับมาทาง voucher มีเงิน voucher คุณก็เอามาช้อปปิ้งสินค้า ช้อปปิ้งสินค้าร้านค้าโดนหัก สามสิบห้า ยี่สิบห้า คุณก็มาเป็นรายได้ทาง Pocket อ่า หักอัตโนมัติ พอมีรายได้ทาง Pocket หักอัตโนมัติมา voucher มีเงินทาง voucher คุณก็มาซื้อแบบนี้ทุกคน วน loop อยู่แบบนี้ จะตันจะเจ๊งไหมอ่า ธุรกิจไหนนะคะ โปร่งใสแบบนี้ มีโมเดลธุรกิจแบบนี้ไม่เจ๊งแน่นอน เพราะเราไม่ได้ไปกินหัวคิวใคร มันเกิดจากการซื้อกินซื้อใช้แล้วมีเนี่ยค่ะ จี พี สามสิบห้า ตัวนี้ คุณยิ่งช็อปรายได้ยิ่งเกิด พอรายได้ตรงนี้เกิด คุณจะกลับมาซื้อซ้ำตรงนี้ พอเกิดซื้อซ้ำรายได้เกิดแบบนี้ นี่แหละเขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกว่าความสมดุลค่ะ นี่คือความสมดุล คุณใช้คุณได้ คุณชวนคุณได้ ที่สำคัญมันได้แบบไม่รู้จบ ทำงานตัวไหนไม่เคยมีความสุขเท่าที่นี่ คุณจะกล้าชวนคน เพราะทุกคนที่มาเขาจะมีรายได้ จากการซื้อกินซื้อใช้ของในชีวิตประจำวัน ที่เขาจำเป็นต้องกินต้องใช้อยู่แล้ว แม้กระทั่งการเติมเงินมือถือเนี่ย คุณต้องเติมไหมเอาจริง ก็เติมทุกเดือนอะเติมที่นี่ได้ตังค์คืนอะ ซื้อสบู่ใช้เนี่ย ซื้อไหมทุกเดือนอะอ่าเนี่ย ซื้อไหมทุกเดือนอะ เนี่ย ซื้อไหมของพวกเนี้ย เนี่ยที่ปั่นหูซื้อไหมอะ ซื้อไหม ซื้อ ซื้อกันทุกเดือน ใช่ไหมคะ เนี่ย ซื้อกัน อ่า แต่ซื้อที่ไหนให้คุณได้ประโยชน์ที่สุด วนลูปกลับมาที่เดิมอีกแล้วนะ เนี่ย น้ำตาลทรายเนี่ยซื้อไหม แม้น้ำพงน้ำพริกเนี่ยอะ เนี่ยก็กินก็ใช้กันอยู่เนี่ยค่ะ แต่วันนี้มีแอปดีๆแบบนี้โหลดฟรีใช้ได้เลยนะคะ มาค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะเนาะ อืม อาหารหมาอาหารแมวก็มีเนี่ย อ่ะ ทาสหมาทาสแมวมาจ้า ไปค่ะ ใครสนใจอยากโหลดแอปพลิเคชันขอลิงก์สมัครจากคนที่แชร์นะคะ ที่ติด แฮชแท็ก หนึ่งหกแปด กุนซือศิวิไลนะคะ แล้วก็ เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันได้เลยนะคะ บอสตู่นิสาค่ะ ผู้นำต้นแบบ หนึ่งหกแปด กุนซือศิวิไลนะคะ พร้อมนะคะ ที่จะ support พวกคุณทุกคนที่เป็น หนึ่งหกแปด กุนซือศิวิไลนะคะ ใครมาเจอคลิปนี้นะคะ สนใจรีบนะคะ ตอนนี้น่านน้ำของเรานะคะ กว้างมาก เพราะว่าหันซ้ายใครก็ยังไม่ได้ทำ หันขวาก็ยังไม่มีใครรู้จักศิวิไล อันนี้คือโอกาสของพวกคุณ ถ้าวันหนึ่งมันดังคนทำกันเยอะ คนใช้กันเยอะ คุณหันซ้ายพี่มีศิวิไลยังมีแล้ว น้องคะโหลดแอปหรือยังโหลดแล้ว ถึงวันนั้นนะคะ ถึงวันนั้นนะ ถึงวันนั้นคุณคิดเอาละกัน แต่วันนี้นะคะ เราชวนทุกคนมาสร้างโครงข่ายผู้บริโภคจากการซื้อกินซื้อใช้ ระบบที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นะคะ เครื่องมือผลิตเงินแบบนี้ ใครอยากได้ รีบนะคะ เป็นโอกาสของพวกคุณแล้วนะ ที่ได้เจอคลิปนี้ก่อนเขา ก่อนที่คุณมาเจอและปรากฏว่าทุกคนเขามีแอปนี้ในมือถือกันหมดแล้ว ถึงวันนั้นคุณจะเสียดายนะ เฮ้ย ทำไมเราไม่รู้ให้เร็วกว่านี้วะ ทำไมเราไม่มีให้เร็วกว่านี้นะ อย่านะคะ อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นในอนาคตอีกหนึ่งหรือสองปี แต่เราอยากให้ใครที่เจอคลิปนี้แล้ว ได้บอกว่า โชคดีจังเลยที่เราได้เจอก่อน แล้วคนที่โหลดแอปมามีชื่อเราเป็นผู้แนะนำ เป็นคนที่อยู่ในผังองค์กรเรา นะคะ อ่า เป็นคนที่อยู่ในผังทีมเรา เพราะว่าเรามีโอกาสได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดของทุกคนที่เขาซื้อกินซื้อใช้ เออ นะคะ อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าให้ปล่อยคลิปนี้ผ่านไปโดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับคุณนะคะ อ่า วันนี้บอสตู่นิสานะคะ ผู้นำต้นแบบค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ ใครเห็นโอกาส ทักขอลิงก์สมัคร โอเคนะคะ ไปค่ะ